สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลก วันนี้มีเสนอเมนู ผัดกะเพรา เยี่ยวม้าของเจ๊เมือง พริก กุ้งผงกะหรี่ นี่มีอะไรมีไก่ มีปลาทูด้วยอ่าฮะ แล้วก็มีอะไร หอม มะนาวพริก นี่ กระเทียมแล้วก็แก้มกะเพรานี่ แล้วก็นี่ขาดไม่ได้ครับ เกลือ เกลือภูเขาไฟครับ ภูเขาไฟบูเนี่ย โรยไปเพื่อรสชาติ
เฮลิโก
จะกินแล้วนะครับขอขอบคุณวัตถุดิบทั้งหมดทั้งหลายบนโลกใบนี้นะครับกินแล้วนะพี่แกะ
เชิญเลยจ้า
อือหือ แหมเขาใส่เกลือภูเขาไฟดิอร่อยมากเลย กินผักเหรอ เดี๋ยวแบบ
อืม ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า พูดจะไม่เคยถูกเขานะ
หอม
ได้รับ ไข่เยี่ยวม้านี่ถ้วยนี้เท่าไหร่ ไข่เยี่ยวม้าเนี่ยถ้วยนี้เท่าไหร่
ยี่สิบบาท
อืม ยี่สิบบาทเอง ถูกมาก
ไม่ได้หัวหอมเลย
มีซาว